วิกตอร์โยเคเรสเตรียมตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลในวันศุกร์นี้ก่อนที่จะไปลุย pre-season พร้อมเพื่อนร่วมทีม อีธานวาเนลี่เตรียมเซ็นสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อย และพบกับร่างใหม่ของน้องไคไคฮาแว็กซ์ในร่างเป็นพี่บึกพี่ล่ำเป็นเดอะฮักไคนะครับทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมไว้ใน Gunner Daily คลิปวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงนะครับอัปกันทีละนิดทีละหน่อยนะครับอ่าวันมันอัพทุกวันข่าวมันก็จะไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่าแต่แต่จะได้เห็นความคืบหน้า ในทุกๆดีลในทุกๆข่าวนะ วันนี้คลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราวของการซื้อขายตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลนะ ก็ใกล้วันจะไปลุย pre-season นะครับก็ความชัดเจนก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่าอ้อแต่ก่อนจะลุยกันนะครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับคิดเห็นยังไงกับแต่ละดีลวันนี้คลิปนี้ผมอยากให้ไฮไลท์ไปอยู่ที่ร่างทองของไคฮาแว็กไม่ใช่ร่างทองสิร่างใหม่นะครับเป็น ฮักไคนะครับไคเดอะฮักอ่านะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูด้วยนะครับว่ากลายเป็นเดอะฮักจริงหรือเปล่านะอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกมาเริ่มต้นที่วิกตอร์โยเคเรสก่อนนะครับก็เตรียมที่จะเดินทางมาเอ่อยังไงดี ตรวจร่างกายนะครับนะฮะในวันศุกร์นี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะตรวจร่างกายเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่สลับไปสลับมานะครับมีความปวดกระบาลนะครับ มีบางสื่อที่ผมมองว่าไม่ได้น่าเชื่อถือมากนะครับรายงานว่าอาจจะส่อดิวล่มนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยแม้จะ บรรลุข้อตกลงกับ Sporting Lisbon ในเรื่องของค่าตรงค่าตัวได้แล้วเนี่ยแต่ไอตัว add-on เนี่ยนะครับมีปัญหานะครับเพราะว่าทางด้านคุณ วารันดาสเนี่ยประธาน Sporting Lisbon เนี่ยนะครับบอกว่าไอโบนัสสิบ สิบล้านยูโรเนี่ยนะครับ option มันควรแบบเงื่อนไขมันควรเป็นแบบอะไรที่เป็นไปได้แน่ๆคือพูดง่ายๆว่ากูอยากเก็บหมดอะแบบคือ ไม่เอาว่าแบบอาร์เซนอลเป็นแชมป์ Premierleague ถึงจะได้เงินสิบล้านอาร์เซนอลเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกถึงจะได้เงินสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอยากเป็นแบบลงเล่นครบสิบเกมยี่สิบเกมได้ค่า add-on เลยยิงประตูได้ห้าประตูเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้แบบนั้นนี่คือแบบข่าวว่าเขาเขาไม่ลงตัวนะแต่สุดท้ายเนี่ยณตรงนี้ที่เราคุยกันเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าดีลล่มนะก็ยังยังยัง on process อยู่แล้วก็สำหรับวิกตอร์โยเคเลสนะครับจะเซ็นสัญญาห้าปีนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แสนกลางๆนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะก่อนหน้านี้ก็เคยรับกับ Sporting Lisbon น่ะไม่ถึงแสนหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับก็ ก็อย่างที่ว่านะคือเขาก่อนจะมาอยู่ Sporting Lisbon เนี่ยก็เป็นนักเตะไม่ได้ไม่ได้แบบเป็น big name อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Premierleague ยังไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำไปนะนะครับก็ถึงแม้จะเคยอยู่กับทั้งโคเวนทรีทั้งไบรตันเนี่ยนะครับแต่ว่าเล่น Premierleague เนี่ยยังไม่เคยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะได้หลักหมื่นก็โอเคแล้วส่วนน้ำส่วนเนื้อแต่วันนี้เขาไม่ได้มาในฐานะนักเตะแชมเปี้ยนชิพไม่ได้มาฐานะนักเตะลีกวันลีกทูเด็กฝึกหัดแล้วเขาเป็นเรียกว่า star เต็มตัวแล้วเป็นดาวซันโวแล้วนะเป็นเดอะแบกของ Sporting Lisbon แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็แสนกลางๆผมว่าเหมาะสมจริงๆผมคิดว่าควรได้ สองแสนด้วยซ้ำไปนะอ่ะแต่ก็มาใน rate นี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับดีลของวิกตอร์ โยเคเรสนั่นเองนะครับ ถ้าวันศุกร์นี้รายงานตัวเรียบร้อยถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับนะผมเชื่อว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คงจะได้เห็นภาพแบบไม่ต้องตัดต่ออีกต่อไปแล้วนั่นเองนะสำหรับวิกตอร์ โยเคเรสครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะที่ here we go เรียบร้อยไปก่อนหน้านี้ก็คือมอสเคล่าครับอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยนะครับก็ตอนนี้เอกสารต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วนะครับมีการตรวจร่างกายก็คือวันพุธวันนี้นะครับพรุ่งนี้หรือวันนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นภาพเลยอาจจะเป็นคืนนี้ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นภาพถ่ายหรือว่าการเปิดตัวพรุ่งนี้อาจจะเปิดตัวแบบฟูลๆอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่เกินวันศุกร์นะสำหรับกองหลังคริสเตียนมอสเกล่านะอาร์เตต้าเนี่ยเป็นคนที่พยายามทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ได้มีการพูดคุยส่วนตัวของ ทั้งคู่นะครับประการหลัง ของบาเลนเซียนะครับก็ มีการ คุยกับอาร์เตต้าแล้วก็อาร์เตต้าก็เล่าแผนงานแล้วก็อาร์เตต้าก็ชอบตัวนักเตะมากนะครับก็เลยทำให้ดีลนี้มันจบได้อย่างรวดเร็วนะครับไปกันต่อนะครับถึงอีธานวาเนลี่กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่กำลังลุ้นว่าน้องจะต่อสัญญาไหมนะครับนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในการเจรจาสัญญาระหว่างอีธานวาเนลี่นะครับกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งว่ากันว่าจะเซ็นหลัก สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับก็เงื่อนไขต่างๆนานาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วาเนลี่เองเนี่ยนะครับก็มีพอมันมีปัญหาเรื่อง การต่อสัญญาเนี่ยนะครับหลายๆทีมใน Premierleague เนี่ยก็เรียกว่าหูผึ่งครับอยากได้ตัวน้องไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็สามารถที่จะโน้มน้าวทำให้น้องเนี่ยเล่นต่อกับเราได้นะครับแล้วก็บทบาทที่จะถูกขยับนะฮะมามามาใช้ในฤดูกาลปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยก็คือแต่ถึงบอกอย่างนี้ก่อนว่าวาเนลี่เนี่ยจริงๆน้องเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกกองหน้าตัวเป้า false nine หรือว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นในตำแหน่งปีกซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะช่วงที่บูโกโยซาก้าบาดเจ็บเนี่ยนะครับก็ต้องมารับหน้าที่เป็นตัวแทนนะแต่ว่าในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ก็มีการคาดการณ์ว่ามีการจะวางบทบาทให้อีธานวาเนลี่เนี่ยเป็น playmaker ครับและเล่นสลับกับมาร์ตินโอเดการ์ดเลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาว่ากันว่านะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะแต่ว่าก็ถ้าเป็นแบบนี้วาเนลี่เล่นได้อยู่แล้วนะแต่ว่าส่วนตัวแอบเสียดายบทบาทปีกนะริมเส้นอะไรเงี้ยผมว่าเขาทำได้ดีมีความเร็วอะไรแบบนี้แต่ก็ ลองดูก็ถนัดเท้าซ้ายเหมือนโอเดการ์ดด้วยก็อาจจะได้ก็ได้นะครับคือจริงๆอ่ะตัวผมเองเนี่ย แอบอยาก ได้คนที่มาเล่นแทนโอเดการ์ดส่วนตัวผมเลยนะ ผมมองว่า ในสถานการณ์ที่มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ย ไปไม่เป็นเล่นไม่ออก มันไม่มีใครที่จะแทนที่โอเดการ์ดได้เลยนะครับมันไม่มีใครที่จะแบบลงมาเล่นแล้วดีกว่าโอเดการ์ดหรือใกล้เคียงโอเดการ์ดเลยนะมันมันมันเลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยในสถานการณ์ที่วันนั้นเล่นไม่ออกเนี่ยมันทำให้ทีมเล่นไม่ออกไปทั้งทีมเลยนะครับคือถ้าถ้ามันมีตัวเปลี่ยนแบบเปลี่ยนโอเดการ์ดแล้วแบบเอ้ยไม่ต้องเท่าโอเดการ์ดหรอกแต่ว่าแบบเป็นตัวที่อีกรสชาตินึงอ่ะนะฮะอ่ะอ่ะอ่ะเป็นชื่ออาบิลิชิเอเช่อย่างเงี้ยนะครับเล่นเล่นตรงกลางได้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบเปลี่ยนตรงเนี้ยได้ไหมอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าตั้งแต่คายฮาวแว็กซ์ละมิเกล อาร์เตต้าก็หมายมั่นปั้นมืออยากให้แทนโอเดการ์ดแต่ว่าทำไปทำมาไปลงตัวที่ false nine เฉยเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่า ซีซั่นเอ่อซัมเมอร์นี้จะมีโอกาสได้หรือเปล่าแต่แต่ถ้าเป็นวานิลี่ก็ก็ก็ยินดีเพราะผมอยากให้น้องอยู่กับทีมนะจะบทบาทไหนผมก็คิดว่าเขาควรได้ไปต่อกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับและก่อนจะไปดูขาออกกันต่อนะครับอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อผมขออนุญาตแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนชวนทุกคนดูหนังดีกว่านะครับนี่ฮะภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะฮะซุปเปอร์แมนนะครับไปดูได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นั่นเองนะครับก็มีหลากหลายโรงภาพยนตร์ให้คุณได้เลือกเลยนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ระบบ IMAX นะครับซึ่งกับซูเปอร์แมนผมบอกเลยต้องไปดูใน IMAX ถึงจะเต็มอรรถรสที่สุดนะครับเพราะว่า คุณเจมส์กันเนี่ยเขาใช้วิธีการถ่ายทำแบบ IMAX เต็มระบบทั้งเรื่องนะครับไม่มีแบบเปลี่ยน ratio ไปเลยไม่มีแบบเดี๋ยวเดี๋ยว wide เดี๋ยว IMAX ไม่มี IMAX ทั้งเรื่องนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าเกิดใครชื่นชอบการชมภาพยนตร์นะอ่ะแล้วก็ไปเช็ครอบเช็คโรงกันได้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับเว็บไซต์ major cineplex dot com แอปพลิเคชันของ Major Cineplex นั่นเองนะครับขอบคุณเมเจอร์ด้วยนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ขาออกของอาร์เซนอลบ้างดีกว่านะครับนะฮะตอนนี้มีรายงานว่ามิเกล อาร์เตต้าให้ความสำคัญนะฮะกับทั้งกราเบล มาร์ติเนลลี่และเดียโดทอสซาครับเว้นแต่ว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งออกจากทีมนะฮะและแบบต้องขายเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทีมอะไรประมาณนี้นะครับจะสามารถทำให้ปิดเป้าหมายหลักได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับการย้ายออกของทั้งสองที่ทั้งสองคนนะนะครับคือแต่ถ้ามีข่าวเยอะหน่อยนะก็จะเป็นทอสซานะมาร์ตี้จริงๆก็มีแต่ว่าสโมสรไม่ได้ตอบรับข้อเสนอส่วนทอสซาเองเนี่ยมีข่าวว่าส่วนตัวเนี่ยไปคุยกับสโมสรอื่นประมาณนึงแล้วเอเจนต์ไปคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาคุยกับอาร์เซนอลนั่นเองส่วนในรายของฟาบิโอวิเอร่าครับทั้งตัวเองทั้งวิเอร่าทั้งเอเจนต์ส่วนตัวเนี่ยก็กำลังหาทาง แยกย้ายนะครับเริ่มไปคุยกับหลายๆสโมสรแล้วทั้งในตุรกีแล้วก็เยอรมันนะครับแต่ว่าทุกอย่างต่างๆนานาเนี่ยก็ยังอยู่ในแค่ขั้นตอนการเจรจานั่นเองนะครับแต่ว่าสถานการณ์ของวิเอร่าเนี่ยก็มีทีมจาก Premierleague ครับให้ความสนใจนะครับก็มีเชื่อกันว่านะครับทีมจากลอนดอนครับนะฮะมีผู้จัดการทีมจากลอนดอนเนี่ยทีมในลอนดอนเนี่ยสนใจวิเอร่ามานานแล้วนะครับนะก็อาจจะเป็นคริสตัลพาเลซก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นพาเลซก็ อาจจะสลับขั้วเลยไหมถ้าไม่เอาริดเนลสันเอาวิเอร่าไหมแล้วก็เอาเอเช่มาให้อาร์เซนอลอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นการสลับขั้วสลับดีลที่ดีนั่นเองนะครับและปิดท้ายข่าวครับนะฮะไปดูน้องไคฮาวเวิร์ดผมฮะนี่ครับเป็นเดอะฮักไปแล้วนะครับตอนนี้ร่างใหม่อัปเกรดมาบึกขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับโอ้โหซีซั่นหน้าเราอาจจะได้เห็นเขาเป็นศูนย์หน้าตัวปะทะแล้วก็ได้นะครับนี่เป็นไงเป็นไงพอได้ข่าวว่าโยเคเลสจะมาเหรอบึกเหรอเฮ้กูเล่นกล้ามโชว์เลยเป็นไงนะครับแต่จริงๆเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้เพิ่งเสกร่างในเดือนเดียวนะครับเขาทำมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาที่เขาบาดเจ็บแล้วนะครับพอหลังจากบาดเจ็บก็มีการ weight training ต่างๆนานานะไม่ได้ร่างนี้ไม่ได้มาในวันสองวันนะครับมันคือการฟิตซ้อมซุ่มซุ่มอัปเกรดร่างนะครับแต่ก็ดูดีเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าเขาบางไปหน่อยนะครับเขาชะอ้อนชะแอนไปหน่อยนะครับการที่แบบ มีกล้ามเนื้อหน่อยตัวหนานิดนึงมันจะได้ปะทะกันได้แล้วแบบเออโอเคหน่อยป่ะไม่ใช่แบบโอ้โหโดนนิดนึงก็ร่วงโดนนิดนึงก็ล้มแล้วนะครับอ่ะหวังว่าจะช่วยพัฒนาในการเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับนะฮะมีภาพหลุดเสื้อเยือนของอาร์เซนอลอีกสองสีนะครับซึ่งหนึ่งในสองสีนี้คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเตรียมเปิดตัวสัปดาห์หน้าที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็เป็นภาพจริงๆจะบอกว่าหลุดไหมมันก็ไม่น่าหลุดแล้วแหละเพราะว่า <laughs> มันก็ มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสีน้ำเงินนะครับนะผมค่อนข้างชอบสีน้ำเงินนะดูเท่ดีนะครับแล้วก็ดูแบบมีตารางสายฟ้าสายฟ้าหน่อยๆด้วยนะเดี๋ยวได้มาจับจองได้มาเมื่อไหร่เนี่ยนะเดี๋ยวจะมาอวดให้ส่วนสีขาวก็เป็นคอปกเออก็ดูโอเคนะดูใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันได้ดีเลยนะครับสำหรับเสื้อทั้งสองตัวนะทั้งสามตัวฤดูกาลนี้ก็ทำสวยอีกแล้วนะครับ Adidas ก็ทำเก่งนะฮะอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับแล้วก็ชอบ ร่างเดอะฮักของไคฮาวแว็กซ์หรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ